Hey, hello. Oh my god. เย้ดูสัตว์ป่าของเรามากมาย มีแต่ตัวสุดยอด เอ้ยดูตัวนี้สิทุกคน เจ้าจระเข้ไอ้ crocodile โอ้เสียงเพลงของมันเพราะเหลือเกิน ให้ตายสิ โอ้ เยี่ยมที่สุดเลย มันวิ่งได้ด้วย เข้าป่าแชปไปเลย ว้าว เป็นไง โอ้ ดูตัวนี้ทุกคน เอ้า เจ้าช้างน้อย Elephant Oh my god. โอ้ยไดโนเสาร์มีลูกบอลกลิ้ง ตุ้ม วนหมุนตัวอย่างกระทะ เฮ้ย เจ้าไทรเทอราทอป ไดโนเสารัสว้าไทรเทอราทอป เฮ้ย เจ้าเต่า โอ้ เจ้านินจาเต่า นี่ เยี่ยมมาก เหมือนแบตเตอรี่มันอ่อนทุกคนยาฮู ว้าวฮู horse มา โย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  โอ้โห โห cow cow มอ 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 เยี่ยม ว้าว โอ้ นี่ อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ นั่งรถ ยกล้อไปเลย นี่ รถซิ่งมาแล้วแอน แอน ไปนู่นเลย buffalo บอ บอ อ๋ออ๋อมาพร้อมกันแล้ว มาพร้อมกันแล้ว วิ่ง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 ใครจะแข่งกัน อ๋อ เอ้ามอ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  one two three let's go let's go โว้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 สูสีไปเลย โอ้โห เสมอกันนะครับ เฮ้ย เจ้าไก่ มาทำอะไรอยู่ที่นี่ อันนี้มาหาเพื่อนของเจ้าเหรอ นี่คือเพื่อนของเจ้า มามามา นี่คือเพื่อนของเจ้า นี่เจ้าไก่น้อยกุ๊ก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  ฮ่าฮ่า นี่สองตัวนะครับทุกคน หนึ่งตัว จุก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  เอ้า มันไปไหนแล้ว มันอยู่นี่ทุกคน มันแอบอยู่นี่ มันอยู่นี่ ฮ่าฮ่า โอ้ ออกมา มาเลย นี่อีกตัวหนึ่ง โอเค bye bye.